สวัสดีค่ะคลิปนี้จะมาแนะนำบ้านมือ2กันนะคะบ้านหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์สีชั้นอยู่ในซอยองคลักษ์ 13, ถนน3เสน28เขตดูสิตเดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลายทางค่ะทั้งถนน3ามเสนถนนทหารถนนพระรามหและสถานีรถไฟฟ้าบางโพบ้านหลังนี้ติดถนนทั้งด้านหน้าและด้านหลังของบ้าน สามารถจอดรถได้ตึกสภาพดีพร้อมอยู่พื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน200ตารางเมตรมี2ห้องน้ำและ1ห,ห้องครัวชั้นบนมีดาดฟ้าบริเวณใกล้เคียงมีสิ่งอำนวยความสะดวก เป็นยังไงกันบ้างคะกับการรับชมบ้านหลังนี้ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านมือสองราคาถูกทำเลดีอยู่ใจกลางเมืองสามารถทำธุรกิจหรือออฟฟิศได้สนใจติดต่อได้ที่เบอร์0814421251หรือ0815652025คุณจุ๋มยินดีให้คำปรึกษานะคะ